สบายดีป้าลุงสบายดีพี่ป้านะอาบสมองสุบอน พอๆกับซ่องน้องเอินอีกแล้วป้าลุงเอ้ย เผาแต่เช้าๆป้าลุงเอ้ย ตอนนี้ก็จักโมงเลยแหละ หากะออกป้าลุงเอ้ยบ่ดก น้องงัวป้าลุงเอ้ยมันบ่ดกเนาะเฮ้ยเนาะ น้องงัวปะลุงเอ้ย น้องงัว เอาก็ต้มปะลุงเอ้ยต้มแล้วก็แบ่งพี่แบ่งน้อง กินพุละตอนก็กิน
อ๋อ ว่าหนาว นี่ก็บอกสิสั้นจะบ่เฮ็ดซ้ำบ่ ตั้งน้ำนะ
ตั้งน้ำไม่ใช่ ต้มกับบ่หลายดอกปะลุงเพราะมันบ่ดกเนาะปะลุงเนาะ พอดีเพิ่นสิต้ม เหิงแล้วมันก็เปื่อยแล้วเนาะ ออกซะ
ต้องล้าง ขี้ดิน
ล้างเลยล้างเอาขี้ดินออก น้องงัว ของแซ่บปะลุงเอ้ย ของแซ่บของนัว
เสียของนัว
เอาก็กำลังบริเพิ่นกำลังสิต้มปะลุงเอ้ย
ครั้งแรกที่เราได้ต้มน้องงัว
ครั้งแรกปะลุงเอ้ยเพราะว่าบ่เคยเนาะเฮ้ยเนาะ
บ่เคย
บ่เคยอัน บ่เคยได้ลูกแล้วก็บ่เคย
มีแต่แต่ละเทื่อมีแต่พ่อแม่เฮ็ดแต่ว่าบ่เคยเฮ็ดเอง
เอาลงเบิดเลยมั้งเฮ้ย ลงเบิดกลางเลย ล้างแล้วก็เอาลงเบิดเลย
นี่ก็คือใบส้ม ใบส้มเสี้ยว
มันสิสมปะลุงเอ้ยใบมัน เฮาก็สิ ต้มปลาไว้เนาะปะลุงเนาะ ต้มปลาไว้แล้วก็สิมาเฮ็ดนั่นเด้อเฮ้ยเขาเอิ้นหยังก็ซั่วบ่ เอิ้นซั่ว ใบส้มเสียว รอเบิ่งรอส้มต้มสุกแล้วก็เฮาก็สิซั่วเนาะปะลุงเฮาก็สิถ่ายให้เบิ่งอีกทีหนึงเนาะพี่น้อง ปานอาเอ้ยแล้วแล้วปะลุงเอ้ย เฮ็ดมาแย่อยู่บ่ต้มแล้ว
ต้มสุก
น้อยสิแต่ง น้อยเดียวปะลุงเอ้ยเอาซอยเฮ้ย ให้บริกเพิ่นซอยแล้วก็สิสู้อ่ะซะเฮ้ย
จักเอิ้นซั่ว
จะสบายดีเลย ซื้อเสะเออ เจ้าก็จับขึ้นเบิดนะก็เฮ้ย
มันฮ้อน
น้อยเดียวไปเลยนะ
ของดีของดีมีหน่อย โอ้ยฮ้อนฮ้อน
ชุกอยู่เด้
สุก
ยัง
ยังสุกแล้วหำ
หอมบ่
ปิดคลิปก่อน
มาลิกกำลังซอยไปเลย ของแสบของนัวปะลุงเอ้ยหากินยากนะนี่นะ
แต่ซื้อเขาก็แพง ราคาที่แพง
แม่นแพง บ่แม่นลูกน้องหนึ่งนี่บ่แม่น
500
500ระดับ500ระดับพันปะลุงเอ้ย น้องหนึ่งนี่นะฮะคันบ่500ก็พันคันน้องใหญ่ก็พันคันน้องน้อยก็500ของแซ่บปะลุงเอ้ยของหากินยาก เราก็สิแบ่งให้พี่ให้น้องปะลุงเอ้ย น้องดีแท็กก็มาถาเอา แบ่งให้น้องแทนแล้วก็แบ่งให้ น้องแคทอีก
ต้อง ให้ คู่กัน
ให้ป้าอีก
เนาะ
ให้ป้าให้อาในบ้านนี่อีกปะลุงเอ้ยได้กินผลน้อยก็เอาปะลุงเอ้ย ของกิน แบ่งกันกินปะลุงเอ้ยดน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 บ่ว่าดนดนดอกปะลุงเอ้ย ปีหนึ่งได้กินเทื่อหนึ่ง
ปีละเทื่อก็บ่ได้นะ
บางเทื่อก็บ่ได้กินปะลุง คนบ่มีงัวก็บ่ได้กิน ซอยแล้วเราก็สิปรุงปะลุงเอ้ย รอเบิ่งรอส้มได้เลยเนาะปะลุงเนาะว่าปรุงก็คือปรุงเฮาลาบชอกลาบซี้นเลยเนาะเฮ้ย
แม่น
ใส่หอม
พี่เฮาคือใหญ่ค่ะ
อิหยัง
ไป
พี่
มานำบ่ มันก็ขึ้นปักซองนำบ่
บ่ อ้วนบ่ถาอ้วน
ซอยหอมลงไปปะลุงเอ้ย บริเพิ่นซอยหอมหลายชนิดหอมกะ จะหอมเนี่ยหอมยาหอมบัวกำลังซอย
ดับคาว เป็นลายตัวแห่งดี
แม่น ผมบ่เคยกิน
นี่ก็ครั้งแรกเด้อ เพื่อไผว่าบ่แซ่บก็ ของที่เฮ็ดกิน
คันอาผู้กับป้าดาถามนะ คันมันแซ่บนะว่าสิมือเอื้อยเด้อ คันมันบ่แซ่บนะว่าสิมืออันพี่ว่าสิ
<laughs>
เออแกนหี
<laughs> พี่เฮ็ดถ้ามันบ่แซ่บถ้ามันแซ่บเลยสิมือเอื้อยเอิ้น ใส่ลงไปปะลุง ผงนัว
ใส่หลายแซ่บหลาย
ใส่เวทกระปุก
บ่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 อย่าว่าอย่าว่า
หลานผู้เหยาะกินก็ได้
บ่บ่บ่
เพชรเด้อพริกเพชรขนาดใด ใส่หอม
ใส่ไปเผ็ด
ใส่ผงนัว
วิจะกินบ่ได้
ใส่หมักพริก แล้วก็ใส่ข้าวคั่วปะลุงเอ้ย มันเหี่ยซะเลย ใส่ข้าวคั่วปะลุงเอ้ย คืออาจจะดีได้เลย เบิ่งวิธีบริกปรุงเนาะปะลุงเนาะ จักสิแซ่บจัก สิแนวใด อย่าบังติเฮ้ย เท น้ำที่เฮาต้มหั่นแหละปะลุงเอ้ย สมอยู่เฮ้ยน้ำมันน่ะ น้อยพอบ่จักเพื่อสด น้อยนะเอาลงให้เบิดเลยเฮ้ย เพื่อลายแบ่งน้ำมัน
<laughs> ตอนบ่พอก็เพลงหนักมันบ่
แม่นตอนพอก็แบ่งน้ำมันปะลุงเอ้ย ก็สิประมาณนี้ปะลุง ยั่วๆจ้า ชิมดูบัดนี้มันบ่พอหยัง เบิ่งให้
จางจักหน่อย ฝาลง
ใส่เกลือติใช้พาใส่น้ำปลามันก็มีกลิ่นแล้ววะ
แล้วขาดหยังกะเมื่อเติมเอาอยู่เฮือน เพราะว่าเฮามักนัวส่ำนี้
ห้ามก็บ่ถือถ้วยมาห้าม
ถ้วย แบ่ง ตักสิถ้วยอย่าไปหยิบน้ำห้างเด้อเว้ย
เข้าไปเอาถ้วยปลาผู้ไป เข้าได้บ่ เฮาก็สิได้ตักแบ่งพี่แบ่งน้องเนาะปะลุงเนาะกินพุ่นละน้อยปะลุงเอ้ยของแซ่บ ก็แบ่งพี่แบ่งน้องกินนำ แบ่งน้องแคท แล้วก็แม่น้องแทน แล้วก็ แม่ยายมั่งอยู่น้ำโมงพุ่นละปะลุงเอ้ย แล้วก็ป้าแล้วก็อาในบ้านนี่แหละแล้วก็เฮาพอดีหกพูดปะลุงเอ้ย คันสิฮอดเจดำก็บ่ฮอดดอกปะลุงเอ้ยมันน้อย เจดำเพิ่นบ่อึดแนวกินดอกปะลุงเอ้ย เพราะว่าอยู่เฮือนหลังสีเขียว
เอาเพิ่น บ่กินติ
อีแม่ก็บ่กินบ่
ในทางที่ว่าเรา
แม่นบ่ เฮาก็สิแบ่งพี่แบ่งน้องก่อนปะลุงเอ้ยบัดนี้เฮาก็สิได้เก็บภาพไว้เพียงเท่านี้เนาะปะลุงเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเอิ้นนี่เด้อปะลุงเอ้ย ผิดพลาดประการใดก็กราบขอโทษขออภัยหลายๆคลิปหน้าพ้อกันใหม่ปะลุง สบายดีเอานี่ไปนะเฮ้ย